เดี๋ยวพาไปที่จังหวัดตราดนะคะ ชวนนักท่องเที่ยวมางานเทศกาลชิมทุเรียนดีชะนีเกาะช้างค่ะ ชิมทุเรียนที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหน เพราะว่ามีสารไอโอดีนและวิตามินอีสูงค่ะ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนายวิโรจน์ผลกาดนายอำเภอเกาะช้าง
ตั้งแต่ เตรียมต้นเตรียม
พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวการเตรียมจัดงานเทศกาลชิมทุเรียนดีชะนีเกาะช้าง จี ไอ ครั้งที่ สี่ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเกาะช้าง ระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง สี่สิบ พฤษภาคมนี้ สำหรับทุเรียนชะนีเกาะช้างเป็นผลไม้ที่มีเอกลักษณ์ของพื้นที่จากการนำเนื้อทุเรียนไปตรวจสอบ พบว่ามีสารไอโอดีนและวิตามินอีสูงกว่าทุเรียนชะนีที่ปลูกในพื้นที่อื่นๆนะคะ เนื่องจากความแตกต่างของดินค่ะ เพราะว่าพื้นที่เกาะช้างเกิดจากภูเขาไฟ และบนพื้นที่เกาะก็ถูกล้อมรอบไปด้วยทะเล ทำให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าที่มีสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ลำดับที่สองของจังหวัดตราดค่ะ ปัจจุบันกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนชะนีเกาะช้าง ได้มีการรวมกลุ่มกันผลิตทุเรียนคุณภาพทำให้ได้ทุเรียนรสชาติหวานมัน
ตั้งแต่ เตรียมต้นเตรียม
เนื้อเหนียวนุ่มไม่เละนะคะ และการจัดงานในครั้งนี้นอกจากจะมีการจำหน่ายทุเรียนชะนีเกาะช้างแล้ว ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่นการเปิดให้ชิมฟรีข้าวเหนียว น้ำกะทิทุเรียน การจำหน่ายผลไม้สด ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมเดินวิ่งเกาะช้าง เพื่อประชาสัมพันธ์ทุเรียนชะนีเกาะช้างให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวแพร่หลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ